สวัสดีครับพบกับผมนะครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับ มื้อนี้นะครับจะพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งนะครับงัวของท่านผู้ใหญ่บุญแสนนะครับ เพิ่นว่าจะเปิดราคางัวนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเนาะว่างัวเพิ่นมีจักโตนะครับ แล้วก็ราคาขนาดใดนะครับเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครูหน่อยครับ
แนะนำตัวหนะครับผม
ผมชื่อผู้ใหญ่บุญแสนทองหล่อนะครับ อยู่บ้านโนนเขวา หมู่ 4ตำบลวังแสง
ครับ
อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผมพอดีว่ามื้อนี้นะครับได้มาเบิ่งงัวของคุณพ่อบุญแสนนะครับเห็นคุณพ่อว่าจะเปิดราคางัวไว้หลายตัวนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวคุณพ่อแนะนำหนะครับว่ามีตัวใดแน่นะครับแบบใด
ครับกับตัวนี้เนาะครับ
ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ หนาใหญ่เนาะครับ
ครับตัวนี้ครับผม
บามัน ผสม บาซินนะครับ แต่ว่าผสมบามันร้อยเนาะครับได้5
ครับ
เดือนแล้วนะครับตัวนี้นะครับ
อ๋อครับ
5 เดือนหนาสูงร้อยประมาณ160นะครับ
ครับประมาณ160ครับ
ครับหนาใหญ่โครงสร้างดีนะครับ
ครับ ครับตัวนี้ท้องแล้วนะครับเนาะ
ท้องแล้วครับได้5 เดือนแล้วครับ
ท้อง 5 เดือนกับท้องตัวใดครับหรือว่าจังได
ท้องโค้มโตนะครับบามันร้อยนะครับ
ผมตัวอ๋อพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ
ครับ
ครับผมตัวนี้เปิดหลายปานใดครับตัวนี้
เปิดไว้90,000ครับตัวนี้นะครับ
เปิดไว้90,000นะครับ
90,000นะครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายด้าน หลังให้เบิ้งนะครับ
หนาใหญ่นะครับ
นี่ครับ หนาใหญ่ครับตัวนี้นะครับ
หนาใหญ่
ครับผม กินยาดีครับ
ได้ลูกเดียวนะครับ
ครับลูกเดียว
ลูกเดียวนะครับ
ลูกสองในท้องกันป่ะครับ
ครับแมนครับลูกสองในท้อง
อ๋อลูกสองในท้องนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ
บ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ
หนาใหญ่ บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิเนาะ
แมนครับรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนินะครับเพิ่นเปิดไว้80,000นะครับตัวนี้นะครับเนาะ เป็นท้องที่สองนะครับท้องที่สองกับพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผมตัวนี้นะครับเนาะ
ครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับนี่ครับถ้าพี่ถ้าน้องสนใจก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ตอนท้ายคลิปนะครับเนาะกับพี่น้องมาเบิ่งได้นะครับโทรสอบถามเพิ่นได้นะครับ
มาหนูมาออกมามาลูกมา
โอ้กินหญ้าดีครับพี่น้องนะครับงัวเพิ่นวันนี้ตัวงามครับ
ครับ
ที่นี่ตัวต่อมาครับผม
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้
ลูก SK421 นะครับ
โอ้ AK421 นะครับ
ตัวนี้ได้ 11 เดือนนะครับเปิดไว้150,000นะครับตัวนี้นะครับ
11 เดือน ตัวนี้150,000ครับ
เพราะว่ามีแต่คนมักตัวนี้หลายครับ
นี่ครับ อ๋อครับนี่ครับลูก SK421 นะครับจาก
ครับ ไทยไง
ขายง่ายนะครับ
เลิกหนาครับ
ครับผมเดี๋ยวผม
เอิงดากหนาครับ
ไทยเบิ่งไกลๆนะครับนี่ครับ
ตัวนี้ไว้150,000นะครับ
ครับผมนะฮะ โอ้มีแสงจากน้อยนะครับว่าเป็นอย่างนะครับเนาะ
มาหนูออกมาออกมาเร็วลูกออกมาออกมาออกมาให้เพื่อนมึงครับลูก
นี่ครับ
มา
โอเคครับผม นี่ครับตัวนี้เพิ่นเปิดไว้150,000ครับ
11 เดือนนะครับ
อายุ11เดือนนะครับ นะครับผมโอ้มันจะนั่นจากน้อยนี่ครับ โอ้ตัวนี้ยาวใหญ่ครับพี่น้องนะครับ10
ระวัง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 
โอ้โทษทีครับงัวมันนั่นจากน้อยนะครับ
หัวมันตื่น
ตื่นงัวตื่นครับผม
มันห่วงยากห่วงยาก
ตัวนี้อายุ11เดือนครับ อายุ11เดือนนะครับลูกชายลูกสาวของ SK421 นะครับเป็นงัวไข่ไงของพัทยาแลนซ์นะครับ
ครับตัวนี้ องค์สร้างหนาใหญ่บึกบึนบ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นครับ
นี่ครับ บ่มีตำหนินะครับเปิดใบ150,000นะครับรับประกันตำหนิเนาะ
รับประกันตำหนิทุกตัวครับ
รับประกันตำหนิทุกตัวนะครับ
ครับ
โอเคครับ ตัวต่อมาครับผม
ตัวต่อมานี่ครับตัวแม่ตัวนี้นะครับ ผสม ซูเปอร์เอ็กนะครับผสมไปเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ ตัวนี้ผสมซูเปอร์เอ็ก
น่าจะผ่านแล้วนะครับ นี่ลูก
เป็นแม่ตัวนี้มันว่าครับตัวนี้เป็นแม่นะครับตัวนี้เป็นแม่ของตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับนี่ฮะ
แม่นครับแม่ตัวนี้ ตัวนี้บอเปิดนะครับ
ตัวนี้บ้านเปิดครับ
เพราะว่าให้ติดให้ท้องนะครับ
ตัวนี้บ้านเปิด ครับเพิ่นผสมซูเปอร์เอ็กไว้นะครับ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตีตามาแล้วนะครับ ตีตาออกจากฟาร์มมานะครับ
อ๋อนะครับ
ตัวนี้ไว้150,000นะครับ หัวหลุน
ตัวนี้ 150,000นะครับ
โดยธรรมชาติ
โอ
โครงสร้างไงครับ
้
สูง160กว่าครับ
ครับตัวนี้นะครับ
ยืนสง่านะครับ ตัวนี้นะครับ
อ๋อครับผม
เปิดสูงเงาใหญ่ครับเงาคือจังรถไฟนี่นะครับ
สักครู่นะครับ
ตัวนี้
อ๋อเพิ่นเปิดไว้150,000นะครับฮู้จัก ลูกตัวใดครับฮู้จักบ่ครับนี่
พอดีบ่รู้จักนะครับงัว
อ๋อบ่รู้จัก
มาตะไก่นะครับตัวนี้
เป็นเลือดร้อยบ่ครับ
เป็นเลือด น่าจะบ่ถึงเลือดร้อยนะครับ
บ่ถึงเลือดร้อยนะครับแต่ว่าตีแบรนด์ SD
SD นะครับ 76นะครับจากฟาร์มบุรีรัมย์ครับ
นะครับ SD 76นะครับจากบุรีรัมย์นะครับผมก็บ่แน่ใจว่า
ครับ
SD นี่ฟาร์มใดนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่ามีตีแบรนด์มาพร้อมนะครับ
ครับบ่มีตำหนินะครับหัว
ไม่มีตำหนินะครับ
บ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ละตัว
ตัวนี้เปิดไว้
150,000คือกันครับ
150,000 ครับ
ตัวนี้ยาวใหญ่นะครับ
นะครับนี่ตัวนี้เปิดไว้150,000นะครับ
บ่ทันได้รับประกันว่าท้องบ่ท้องนะครับเดี๋ยวครับงัวมันหวงหญ้าอย่างน้อยเพราะว่า
โอ้โห ครับผมว่าเป็นยังครับ
งัวขุนเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสำหรับเจ้าของขึ้นชี้ได้
งัว ครับผมนะครับนี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ ตัวนี้150,000ครับตัวน้อยๆเมื่อกี้ก็150,000เนาะ
ครับ
นะครับตัวน้อยๆก็หนานี้นะครับลูก SK 421 150,000 ส่วนตัวนี้นะครับที่เพิ่นเปิดไว้80,000นะครับตัวนี้นะครับท้อง2
ได้11 เดือนนะครับตัวนั้น
เดือน
5 เดือนครับ 5 เดือน5 เดือนครับท้อง5เดือนรับประกันท้อง
5 เดือนนะครับท้อง5 เดือนนะครับกับพ่อพันธุ์เลือดร้อย นะครับรับประกันท้องครับผม
1,000,000% ครับ
งัวอยู่ข้าวเพิ่นนะครับเพิ่นรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
รับประกันครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
ท้องก็รับประกันครับ
ครับผมนะครับ ทองก็รับประกันนะครับถามว่าทองนะครับถามว่าทองนี่ก็เอามาขึ้นเพิ่นนะครับเพิ่นว่าขึ้นได้นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเพิ่นขึ้นเงินพร้อมนะครับ
คืนได้ทุกบาททุกสตางค์ พอดีตัวนี้มันยังหวงหญ้าจังน้อยนะครับ
ครับผม หัวหงานะครับตัวนี้นะครับเพิ่นเปิดไป80,000 ครับตัวนี้
ตัวอื่นบอเป็นอย่างนะครับ
เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้นะครับฝากเบอร์ไว้ครับ
ครับเบอร์083นะครับ
083
362
362
8604นะครับ
8604
ผู้ใหญ่บุญแสนท้องรอนะครับ
ผู้ใหญ่บุญแสนทองรอนะครับเนาะ
ครับงัว
ครับผม
เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับตามบ้านๆเขานะครับบ่ได้
ครับ ครับ
ก็มีหัวอาหารเสริมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีหญ้านิดหน่อยนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าบ่ได้เลี้ยงอาหารโดยตลอดนะครับ
นะครับ
มีเสริม
ครับครับ
ทำให้มัน กินดีอยู่ดีนะครับ
ครับ
อารมณ์ดี
โอเคนะครับ
ครับ
นี่ครับเพิ่นก็เปิดไว้อยู่3โตนะครับ
3 ตัวนะครับ
3โตตัวหนึ่ง80,000นะครับอีก2โตตัวละ150,000นะครับเนาะถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็โทรมาตามเบอร์ที่เพิ่นบอกเมื่อกี้นะครับหรือว่าอาจจะมาเบิ่งที่ บ้านไหนครับบ้านหนองแวงมันบ่
บ้านโนนขว
บ้านหนองขวาว
หมู่ 4 ตำบลวังแสงนะครับอำเภอเกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ
หมู่ 4 อ๋อนะครับผม
แต่ว่าฟาร์มงัวผมอยู่ทุ่งนานะครับอยู่หน้าวัดบ้านหนองแวงหมู่ 12ตำบลวังแสงนะครับหน้าวัดนะครับ
ครับ ครับครับ ครับผม อ๋อ
ถ้าเขามาในอำเภอเกดำถามหาผู้ใหญ่แสงนะครับก็เจ้ากะทิรู้จักนะครับ
ครับ อ๋อนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนขวาวนะครับ
บ้านครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เป็นค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ
ครับ
ละแวกนี้ก็ต้องฮู้จักเพิ่นแหละครับ
แม่นครับกับพ่อรู้จักอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
เขามาในแถว อำเภอเจดำนะครับกับพ่อได้
ครับ
ถามเพิ่นไผๆก็พอรู้จักอยู่เนาะครับ
ครับ
แต่เชิญได้เนาะครับบ่ซื้อบ่หาก็มาแวะเบิ่งก็ได้นะครับ
ครับ ครับครับผมเพิ่นเป็นผู้กว้างขวางแถวนี้เนาะครับเนาะก็มากินน้ำกินทานะครับแวะเบิ่งงัวเพิ่นได้นะครับงัวเพิ่น
ได้ครับ
มีตัวงามครับพี่น้องนะครับนี่ครับ
ไก่ตีก็มีเนาะครับไก่ตีหลากหลายเนาะครับ
ไก่ตีก็มีครับ โอ้นะครับไก่ตีก็มี
เพราะว่าเป็นคนมักไก่ตีเลี้ยงไก่ตีมักงัว
ครับ ครับผมเดี๋ยวมื้อหลังสิมาถ่ายทำไก่ตีนะครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งไก่ตีพร้อมนะครับ
ครับ
นะครับผม ถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็ ติดต่อเพิ่นได้ครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับเนาะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนะครับคุณน้อยคนเลี้ยงงัวครับกับคุณพ่อบุญแสนนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ